อาจารย์ค่ะทีเนี้ยหนูสังเกตเห็นว่ามันมีอาคารหลังเนี้ยค่ะ
เออ
อยู่แล้วแบบอาคารไซส์ใหญ่ด้วยว่าแต่อันนี้น่าจะเป็นอะไรคะ
อาคารถ้าตามผังของปราสาททุกแห่งเลยนะคะ
อ่า
มันจะมีเนี่ยอย่างตัวพนมรุ้งตัวปรางประธานเนี่ยหันหน้ามาทิศตะวันออกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ซ้ายขวาด้านหน้าของปรางประธานเนี่ยเขามักจะสร้างอาคารสองหลัง
อ่า อือหือ
เนี่ยอย่างที่หนูถามนี่แหละ แต่ว่าอาคารทั้งสองหลังเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยจะหันสวนทางกับปรางประธาน
ค่ะ
ปรางประธานหันมาทิศตะวันออก อาคารสองหลังนี่จะต้องหันหน้าไปทิศตะวันตก แต่ของพนมรุ้งนี่แปลกตรงที่หลังเนี้ยหันไปทิศตะวันตกตามรูปแบบ
อืม
แต่หลังนี้เนี่ยหลังด้านขวามือของครูเนี่ย
อืม ค่ะ
หันหน้า มาทางทิศใต้
อ่า อันนี้
ซึ่ง ไม่เป็นไปตามแบบแผนไงเขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นได้ที่มันหันไปทิศตะวันตกไม่ได้เพราะมันติดปรางอิฐ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งสร้างมาก่อน เพราะฉะนั้น บรรณาลัยหลังขวามือเนี่ยก็เลยต้องหันหน้ามาทิศใต้แทนที่จะหันไปทิศตะวันตก
อืม ค่ะแต่ว่าหลังนี้ก็คือยังหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเหมือนเดิมตามแผน
ใช่ ตามรูปแบบ
อ่า
แล้วก็ เราจะเห็นว่าทั้งสองหลังเนี่ยใช้แรง ก็คือสร้างในรุ่นสุดท้ายของพนมรุ้งคือพุทธศตวรรษที่ 18 ซึ่งตรงกับสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่
อืม อืม อื ม
7 ของเขมรโบราณ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ